กินจนได้ โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับโอ้ ใจสามครับใจสาม
สู้เว้ย สู้ว่าสองโลมือนั่นเว้ย
ไอคอน
เขาหู้นี่เอาเขาหู้นี่
ครับกับป้องนี่นะ
สวัสดีครับอิสานแฟนคลับ channel มาพบพี่พอน้องคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้มาพาพี่น้องมาล่าปลาชะโดครับพี่น้องครับ มากับพกพล channel นะครับพี่น้อง และก็พานขอดครับมื้อนี้หันหลังให้คือขนาดได้มื้อนี้พี่น้อง ตักไข่ในเด้อเพิ่นว่าคันถือปลามื้อนี้เพิ่นว่า เอ้าจังได๋ให้ไปลุ้นมาโชว์น้ำกันพี่น้องหมานหรือบ่หมานครับ เอาแล้วครับพกพลเอาแล้วครับ
สาวเลยสาวเลยล้างของเลยนะ
ชะโดเข้าแล้วครับ
ล้างของล้างของ
โอ้โห ใหญ่ทีเดียวครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ กินจนได้นะครับวันนี้กินจนได้ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับโอ้ ใจสามครับใจสาม
สู้เว้ย สู้ว่าสองโลมือนั่นเว้ย
ไอคอน
เขาหู้นี่เอาเขาหู้นี่
ครับกับป้องนี่นะ
เอาแล้วครับ ดึงกันแล้วครับช่วงนี้ดึงแล้ว ว่าจะเอาเข้า โอ้ออกยังออกครับยังออก
ไม่ได้นี่เด้อไม่ได้อยู่นี่นะ
โอ้ใส่สามครับประมาณใส่สามครับ มาครับโอ้ยังสู้ครับยังสู้ โอ้โหใสใหญ่ครับใสใหญ่
สาวสาวสาว
ใหญ่มาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ยมาบืนโน้นแถเนาะบัดนี้เนาะ
เอามาหอมพี่ไอ้มาหอมพี่
เอาลำกล้องนี่ครับมาครับนี่
ไปแม่ลงไปตั้งกับแม่ลงไปตั้งกับแม่มันเมื่อยแล้วนะ ไม่เร็ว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  มันเมื่อยแล้ว
ครับมาเลยกอบมาเลยกันนะกอบมาเลยกอบมาเลย
โอ้อยู่มึงนั่งอยู่นี่ละเหนียวอยู่เหนียวอยู่ เหนียวอยู่เหนียวอยู่
เออ้
เอ ยมาแล้วครับ โอ
สาม้
ใจสามไม่ขาดนะครับวันนี้
โอ้สามขึ้นไว้นะ
สามคืนไม่ขาดแน่นอนครับ โอ้ไอโดยักษ์ครับ
คืนสามคืนไงก็สามอยู่นี่นะ
โอ้มันสิบ่หาโลมันบ่ดู
โอ้พูดแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่ รุดแล้ว
เกือบบ่รอด
รุดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
เกือบไม่ได้กินด้วยนี่
เกือบบ่รอด
มันก็บเลิก
เบ็ดหลุดพอดี
มันก็หิ้มปากเขาหรอก
เออ
ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่
หน่อยนึง
ประมาณห้าโลได้ครับ
กระหน่ำก็กินอยากกินซ่าแต่กินเนื้อนั่น
โอ้โห
ฮะกระหน่ำปากไม่ค่อยไปจังมองเลยนี่ อยากกินซ่าเถอะ
ปัดทู เจ้าน้องขึ้นแล้วครับเจ้าน้อง <laughs> เอามันมาครับมันมา
โอ้ยังยังยัง